หนูแหม่มสุริวิภาไม่ไหวแล้ว หมาข้างบ้านเห่าทั้งคืน สิบ ปี ร้องเรียนแล้วแต่ล้มเหลว คงต้องขายบ้านหนี มีเพื่อนบ้านดีก็ถือว่าเป็นความโชคดีจริงๆครับ เพราะปัญหาเพื่อนบ้านเป็นเรื่องกวนใจที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาวิธีแก้ไขกันไป และถ้าแก้ไขไม่ได้ก็คงทรมานใจไม่น้อย เช่นเดียวกันกับหนูแหม่มสุริวิภาครับที่ออกมาโพสต์ระบายแบบยาวเหยียด เนื่องจากประสบปัญหาข้างบ้านปล่อยหมาออกมาเห่ายามวิกาล เสียงดังรบกวนตลอดทั้งคืน ซึ่งเป็นมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานี้ แม้จะแจ้งทางสำนักงานเขตลาดพร้าวแล้วก็ตาม แล้วก็ไม่ดีขึ้นเลย ทางนี้หนูแหม่มนะครับถึงกับท้อใจ และรู้สึกไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีข่าวทะเลาะกันระหว่างข้างบ้าน ไม่แปลกใจที่มีข่าวยิงกันข่าวยิงหมา ข่าววางยาหมา เพราะเขาเหล่านั้นคงหมดความอดทนจริงๆ สำหรับตนนั้นความศรัทธาและเชื่อในระบบของการร้องเรียนความเดือดร้อนได้ไปหมดแล้ว จากเหตุที่ข้างบ้านนั้นปล่อยหมาออกมาเห่าในยามวิกาลเป็นเวลาเกือบสิบปี ตนร้องเรียนขอความช่วยเหลือมาโดยตลอด แต่ผลลัพธ์ไม่ดีขึ้นเลย ตนยังคงนอนไม่ได้ ส่วนหมาก็ยังเห่าเหมือนเดิม ดูเหมือนระบบของเขตลาดพร้าว ระบบของกทม และระบบของตำรวจที่ร้องเรียนไปจะล้มเหลว ระบบการร้องเรียนไม่มีอยู่จริง สำหรับตนไม่เหลือแล้วซึ่งความศรัทธา คงต้องหาทางขายบ้านหนีไป คำถามคือจะต้องหนีไปแบบนี้อีกกี่ครั้ง แล้วเราจะมีระบบของการร้องเรียนของหน่วยงานออกมาเพื่อ เพราะเจ้าของบ้านที่หน่วยงานเหล่านี้ไปคุย เขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่อง เชื่อว่ากว่าที่หนูแหม่มนะครับจะออกมาโพสต์แบบนี้ ก็คงต้องผ่านความอดทนมาแล้วถึงขีดสุดจริงๆ ซึ่งเจ้าตัวนั้นยังได้ตอบคอมเมนต์ที่เข้ามาแนะนำวิธีต่างๆ ซึ่งก็ได้พบว่าหนูแหม่มนั้นแก้ปัญหามาแล้วหลายวิธี เคยใส่เอียร์ปลั๊กอุดหูไว้เวลานอน และเจ็บหูจนเป็นแผลมาแล้ว ทำมาหลายวิธีแต่ก็ไม่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามนั้นครับแฟนคลับก็ต่างให้กำลังใจ พร้อมเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการ และขอให้พบทางออกที่ดีที่สุด อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ